ดูลูกค้า อันนี้คือลูกค้าคนแรกเลยมารอให้โรงเบียร์เปิด แล้วเราก็มา ตอนนี้ 10:30นะคะเพื่อนๆ เราจะเปิดร้าน 11 โมง ลูกค้าคนแรกของโรงเบียร์นะเนี่ย แล้วเมื่อกี้เขาก็โบกมือให้แอนเนาะ เขาอาจจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านอาหารเราก็ได้ ดูสามีต้องทำล้อให้มันตรง พอแล้วเหรอ <laughs> โอ้ my god เขาบอกว่าเยี่ยม ยกนิ้วโป้งให้ ป๊าด วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เราได้ช่วงเช้ากับช่วงเย็น 2 วันเลย เดี๋ยวดูทางรถไฟดีกว่า อันนี้ก็ตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นตลาด market นะ farmer market แต่ว่ามันจะทุกวันพฤหัส ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม อันนี้คือทางรถไฟนะ นี่คือบรรยากาศตอน 10:30เนาะของที่นี่ เปิดร้านก่อนค่ะ
เดือนหน้า
สามีขับรถมาให้จ้ะ เดี๋ยววันนี้อยู่กับน้องแอลลี่2 คน ข้างบนนู้นเขาก็จะจัดงานเลี้ยงนะคะเพื่อนๆเหมือนงานสัมมนาอะไรประมาณนี้เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นขายเบียร์สด คนจะมาเยอะนะ คนมาเยอะนะที่นี่ เป็นโรงเบียร์อันดับต้นๆเลยนะ โอเค ป๊าด โอเค เก็บของ บ๊ายบาย